ฤดูกาล 2025 ของดูคาติไม่ได้แค่ชนะ แต่เกือบเป็นปีที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ อย่างที่จีจี้ดาลินยาผู้จัดการทั่วไปของดูคาติพูดเองว่า นี่คือปีที่ยอดเยี่ยมเป็นอันดับ 2 ของพวกเขา ดูคาติคว้าแชมป์นักแข่งติดต่อกันสมัยที่ 4 โดยมีแชมป์จากนักแข่ง 3 คน ครั้งแรกของทีมโรงงานที่ทำได้ และคว้าแชมป์ผู้ผลิตติดต่อกันสมัยที่ 6 ด้วยคะแนนรวม 768 แต้ม รถสีแดงชนะ 17 ครั้งจาก 22 race และไม่ว่าจะสนามไหนดูคาติก็ไม่เคยหายจากโพเดียม เพราะมีรถอย่างน้อย 1 คันขึ้นโพเดียมติดต่อกันถึง 88 race และอยู่บนโพเดียมต่อเนื่องรวม 88 ครั้ง โดยไม่ขาดอย่างที่จีจี้ย้ำ หัวหอกของดูคาติปีนี้คือมาร์ค มาเกส ผู้ที่ทำคะแนนได้ถึง 545 คะแนน เป็นผลงานแบบมนุษย์ที่มากกว่ากีฬา เขาเก็บ 545 แต้ม ชนะ 11 สนาม 8 pole position 14 sprint และยังเป็นนักแข่งดูคาติคนแรกที่ชนะ sprint และ main race ติดต่อกัน 15 ครั้ง จีจี้บอกเองว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการแข่งขัน แต่มันคือการผจญภัยของมนุษย์ก่อนจะเป็นเรื่องของกีฬา มาร์คมีทั้งความหิวแบบมือใหม่ แต่ยังแม่นแบบทหารผ่านศึก และการได้มีเขาในทีมโรงงานคือเกียรติของโรงรถดูคาติ แต่อีกฝั่งของโรงรถเปกโกบัญญาย่าต้องเจอกับปีที่หนักที่สุด ดิจี้ยอมรับว่าเขาโชคร้ายอย่างยิ่ง โดยเฉพาะช่วงท้ายของฤดูกาลที่คะแนนไม่เข้ามาตามที่ควรจะเป็น แต่ดูคาติจะไม่ทิ้งความเจ็บปวดนี้ จีจี้พูดชัดว่าความลำบากครั้งนี้จะต้องถูกดูดซับเป็นแอนติบอดีให้ทีมและตัวเปกโก้ดึงเอาความมุ่งมั่นออกมาให้หนักกว่าเดิมเพื่อพร้อมกลับมาแกร่ง และคืนตัวตนเดิมในปี 2026 ในปีนี้ไม่ได้มีแค่มาเกสที่จีจี้เอ่ยถึง แต่ดูคาติยังมองเห็นการเติบโตที่คู่ควรกับรถโรงงานของอเล็กซ์ ผู้ที่พัฒนาจนเข้าใกล้มาตรฐานโรงงานอย่างแท้จริง รวมถึงการระเบิดฟอร์มในครึ่งหลังฤดูกาลของดีเจียที่ฝีมือกำลังฉายชัด และความสำเร็จครั้งแรกของเฟอร์มินที่คว้าชัยชนะได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรก และทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่สถิติ แต่คือ DNA ที่ดูคาติกำลังสร้างประสบการณ์ เพื่อให้ปีหน้าไม่ใช่แค่ยอดเยี่ยม แต่ต้องเป็นผลงานที่คู่ควรกับพวกเขาอย่างแท้จริง วันนี้ดูคาติแกะรอยความสำเร็จ เห็นทั้งด้านที่พีคและด้านที่เจ็บ แต่สุดท้ายสิ่งที่ชัดที่สุดคือ โรงรถนี้ไม่ได้ขาดไฟ แค่กำลังรอความเร็วที่คู่ควร